สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดไลค์ยอดถูกใจของโพสต์ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยนะเมื่อได้เข้าสู่เว็บไซต์ เอช พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิปเดียวจะเป็น คิว อาร์ Code ด้านล่างเพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มสีเขียวตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปนะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะครับติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะ เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวๆอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะ หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนไปลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวๆด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะเรากดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนด้านแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลยนะผมเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะผมคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลื่อนหาในส่วนของ Facebook เพิ่มถูกใจเพิ่มยอดไลค์ได้เลยนะก็ตัวนี้เลยนะ บริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผม ในส่วนของคำอธิบายก็เลือกอย่าลืมอ่านกันด้วยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆในส่วนของลิงก์ไป copy ลิงก์โปรไฟล์เพื่อนอยากขออภัยนะผมลิงก์โพสต์ที่เพื่อนอยากเพิ่มยอดถูกใจยอดไลค์ได้เลยนะก็เป็นโพสต์นี้นะผมตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจผมไม่มีเลยนะกดแชร์นะผมจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะ แล้วกดวางลิงก์ได้เลยใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะ คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะผม ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็เป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูบริการนะจะบอกบริการต่างๆที่เว็บไซต์เขาแนะนำให้กับเราเพื่อสนใจบริการไหนนะสามารถสั่งซื้อบริการนั้นได้เลยนะในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสี่ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet ซองอั่งเปา Wallet หรือว่า Crypto Currency นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code เลยละกันนะใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะอันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งครับเราเลยนะอันนี้ส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่เมนูนี้ได้เลยนะกดวางลิงก์ที่ต้องการนะใส่จำนวนนะผมแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆเลยนะในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆออกมาที่เมนูนี้ได้เลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วกดส่งตัวไปได้เลยหรือเพื่อนจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้นะปุ่มไอคอนไลน์นี้คลิกเข้าไปนะผม จะเป็น คิว อาร์ code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม ถือว่าสุดยอดมากๆเลยเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์แล้วนะผมก็ยัง มีแบบติดต่อแอดมินเพิ่มอีกนะ ตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของยอดไลค์ยอดถูกใจที่ผมเพิ่มไปนะจะเพิ่มมาแล้วเราขอเช็คดูกันนะตอนนี้ไม่มีเลยนะกด refresh เลยนะผม เดี๋ยวลองอีกสักพักนึงนะผมพอเว็บไซต์ก็ run ตามคิวครับเราไม่ต้องตกตกใจไปนะผมถ้าเกิดยอดไลค์ยอดถูกใจของเรายังไม่เพิ่มขึ้นมาก็รอสักพักหนึ่งนะแต่ว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเพื่อนนะเดี๋ยวผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์ยอดถูกใจของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมตอนนี้นะผมที่ผมรอไปสักพักนึงตอนนี้ยอดไลค์ยอดถูกใจของผมก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมก็รอไม่นานมากนะผมก็รอไม่ถึงห้านาทีเลยนะผมยอดไลค์ยอดถูกใจผมก็เพิ่มตามจำนวนที่สั่งซื้อไปเลยนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ